แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นคอปาดแล้วก็แขนตรงเนี้ยมีรอยต่อนะคะมีรอยต่อ แยกบานว่างั้นนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะจับถ่วง ง่ายๆง่ายๆแต่ขายได้เงินนะแบบนี้มันดูหรูหราแต่ว่ามันไม่ได้ยากนะ หาผ้าสวยๆทำนะคะ ไซส์ก็จะประมาณเอว28นะคะ เอว28อก32สะโพก37เนาะก็จะประมาณนี้นะคะวัดลง10เซนติเมตรนะ เหมือน basic pattern ทั่วไปนะคะ ทีนี้ก็วัดยาวหน้านะคะยาวหน้า34นะคะ ยาวหน้า34ได้เท่ากับเส้นเอวจับหาร2ได้เท่ากับเส้นอก จับเส้นอกกับเส้นคอหาร2ได้เท่ากับเส้นบ่านะคะ17 28 16 17อยู่ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วจากเส้นเอวลงมา10เซนเป็นเส้นสะโพกบนนะคะ จากเส้นสะโพกบนลงไป10เซนเป็นเส้นสะโพกล่างนะคะ เลื่อนมาอีกแล้วก็ทำเหมือนกันนะคะ34 17 8.5 10 20ได้แล้วขีดเส้นเลยจ้ะ อันนี้เส้นคอ เส้นบ่าเส้นอก เอว สะโพกบน สะโพกล่าง ทีนี้ให้เราหารอบสะโพกนะคะ รอบสะโพก94นะคะ94บวก อันนี้แม่หม่องจะบวกอยู่ที่6เซนก็จะเท่ากับ100หารด้วย4เท่ากับ25นะคะ ทีนี้อกนะคะอกรอบอก83 83นะคะ บวก6เหมือนกัน เท่ากับ89นะคะหารด้วย4นะเท่ากับ4 2เป็น8 4 2เป็น 8.25 นะคะ ทีนี้เราก็ตีกรอบสะโพกค่ะ เท่ากับ25เซนติเมตร ตีขึ้นไปค่ะ25เซนติเมตร เสร็จแล้วก็ ตีห่างไปเป็นชิ้นหลังนะคะ วัดออกไป25เซนติเมตรเหมือนกันนะคะ25เซนติเมตร แม่หม่องจะทำกรอบคอด้านหน้าที่5 เซนติเมตรนะคะ ทำ5พอ สูงขึ้น 7 เซนติเมตรนะคะ แบ่งครึ่ง นะ เสร็จแล้วให้มา ทำที่อกนะคะอก ดูอกนะคะได้ผลลัพธ์ที่ 22.25 นะคะเราจะบวกด้วย1นะคะก็จะได้เท่ากับ 23.25 นะคะ แล้วก็วัดไป 23.25 23.25 แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้ตีเส้น กรอบใหม่นะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้วัดจากตรงนี้ไป เท่าไหร่ยกไปตรงนี้เท่านั้นนะคะ แบบนี้นะคะแล้วก็ตี เสร็จแล้วให้ วัดออกไป นะคะเท่ากับ 22 นะคะ 22.25 ลบด้วย 1 เท่ากับนะคะ เท่ากับ 21.25 นะคะก็วัดไปค่ะ 21.25 นี่นะคะ ตีเส้นขนานนะคะ จากเอวขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วจากเอวเนี่ยตีไป ที่เส้นสะโพกแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วจากจุดนี้นะคะวัดยาวหลัง ขึ้นไป 18 วัดขึ้นค่ะจากเอวขึ้นไป 38 เซนติเมตร นี้นะคะ เสร็จแล้วให้วัดออกนะคะเท่ากับ รอบคอหารด้วย 6 นะคะ รอบคอหารด้วย 6 บวกด้วย 0.5 อันนี้ก็จะได้เท่ากับ 6 เซนติเมตร ยกขึ้น 2 เซนติเมตร ยกขึ้น 2 เซนติเมตรนะคะ ที่ไหล่ลาดลงมาเท่ากับ ไหล่กว้าง 37 หารด้วย 10 นะคะก็จะได้เท่ากับ 3.7 เซนติเมตรนะคะวัดลง 3.7 เซนติเมตร 1 2 3 3.7 อยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะได้เส้นนี้ แบบนี้นะเดี๋ยวเราตีไหล่ลาดมาวัดจากจุดนี้เท่ากับความกว้างของไหล่ 37 เซนติเมตร 37เซนติเมตรหารด้วย2นะคะ36 37ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ตีเส้นเอียงขึ้นไปแบบนี้นะคะ จะได้ให้วัดบ่าหลัง35วัดมาค่ะ34 35อยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะเสร็จแล้วให้โค้งวงแขน นี้นะคะ หลังจากนั้น เมื่อเราได้อันนี้แล้วนะคะ เราก็ แบ่งครึ่งนะคะกรอบนี้ กรอบแรก แบ่งครึ่ง25ขีดขึ้นไปค่ะตรงๆจากจุดนี้มาถึงจุดนี้ ครึ่งหนึ่งของอันนี้ขีดลงไป วัดออก3เซนติเมตร1 2 3 1 2 3 3เซนติเมตรนะคะ วัดขึ้น1 3เซนติเมตร3เซนติเมตรขีดลง แล้วก็ขีดไปที่ปลายสะโพก ขีดลงแล้วก็ขีดไปที่ ปลายสะโพกแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ขีดขึ้น แบบนี้นะคะ หาอกห่าง17เซนติเมตร หารด้วย2นะคะ หารด้วย2 17เซนติเมตรหารด้วย2ให้กำหนดเกตนะคะ3เซนติเมตร3เซนติเมตร เสร็จแล้วให้เช็ครอบนะคะ เช็คให้ได้เท่ากับรอบเอว บวกด้วย4เซนติเมตรนะคะ รอบเอวของเรา รอบ เอว71นะคะ71เนี่ยรอบเอวเรา71เราจะบวกอยู่ที่4เซนติเมตร1 2 3 4เซนติเมตรทีนี้จะเหลือส่วนที่เราจะต้องทำเก็บตรงนี้1 2 3 4 5 6เซนติเมตร6เซนติเมตรหารด้วย4นะคะก็จะได้เท่ากับ 1.5 เซนติเมตรนะ 1.5 เซนติเมตร ได้แบบนี้นะ 1.5 เสร็จแล้วให้เรา วาดโค้งเอวนะคะ นี้นะ แล้วก็โค้งไปที่สะโพก แบบนี้นะคะ ได้สะโพกแล้ว แล้วก็มาทำที่ ชิ้นหน้า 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 วัดความยาวไหล่ เท่ากับ 12.5 เราก็วัดไป 12.5 12.5 วัดมาที่เส้นนี้ค่ะ เสร็จแล้วแบ่งครึ่งนะคะ 12.5 แบ่งครึ่ง ให้เราหาอกสูงนะคะ 19 นะคะ อกสูง 19 ให้เรา ตีเส้น ลงไปแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้พับ เราจะตีไหลลาดมาที่เส้นนี้ ซึ่งจะห่างจากอันนี้2 เซนติเมตร เนี่ยให้ต่ำกว่าอันนี้2 เซนติเมตร ก็จะมาที่จุดนี้ วัดไปค่ะ 12.5 เซนติเมตร วัดให้ระนาบไปกับเส้นเดิมแล้วก็ จรดอยู่ที่ตรงนี้นะคะ 2.5 เราก็ติ๊ก ไว้ เราก็ขีด แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เราเช็คบ่าหน้าด้วย บ่าหน้า 32 เช็คบ่าหน้าค่ะ 32 หาร 2 เท่ากับ 16 อยู่ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วโค้งวงแขน แล้วประมาณนี้ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้โค้งนม อันนี้วัดลง2 เซนติเมตร แล้วก็วัดลงอีก โค้งๆนะคะ จุดเอวโค้งลงมาที่ 12 เซนติเมตรนะคะ 12 เซนติเมตร วาดโค้งอันนี้ขึ้นไปนะคะ อันนี้มันจะเป็นทรงที่แบบว่าไม่ได้เข้าเชฟมาก ไม่ต้องช้อนนมแบบนี้นะคะทำโค้งๆเฉยๆทำโค้งๆเฉยๆก็พอนะคะ ไม่ต้องช้อนนมเข้าไป เพราะว่า มันเป็นทรงที่ไม่ต้องช้อนนมเข้าไปขนาดนั้นนะ เอาเสร็จแล้วเดทีนี้เมื่อเราได้โครงเสื้อแบบนี้แล้วนะคะ ให้เราเช็ควงแขนนะ ให้เราเช็ควงแขน วงแขนเขาตอนนี้มันได้41นะคะ วงแขนจริงเขามัน44นะ ตอนนี้ได้41อยู่ค่ะอีก3เซนนะพี่หมองจะเอาลงนะ เอาลงเซนครึ่งไปเลย เซนครึ่งเนาะ เมื่อเอาลงเซนครึ่งเนาะตรงนี้เราก็เอาออก แล้วเราก็โค้งวงแขนใหม่ แบบนี้นะคะ ให้เราโค้งวงแขนใหม่นะตรงจุดนี้ โค้งขึ้น จนกว่าจะได้นะคะ อย่างนี้นะคะ นี่นะเดี๋ยวเรามาเช็คอกนะ เช็คอกว่าได้หรือเปล่า รอบอก83นะเราจะให้บวกอยู่ที่4เซนนะ ไม่บอกจะให้บวกแค่4เซนนะ83นะคะตอนนี้มัน83 1 2 3 4 5 5เซน5เซนก็ได้แล้วพอแล้ว4 5เซน6เซนได้หมดนะถ้าเกิดชอบหลวมหน่อยก็เอาออกอีกให้มันเป็น6เซนนะคะ อันนี้5เซนไม่หวังเอาเลย นะคะ โครงเสื้อก็ได้แล้วทีนี้เรามาทำคอ อันนี้แม่หมองหักไปแล้วเพราะอันนี้6อันนี้5ใช่ไหมคะ แม่หมองปิดไปเบื้องต้นแล้ว1ใช่ปะ ควงแขน เพื่อที่จะสร้างแขนแล้วนะทีนี้เราจะสร้างแขนแล้วนะคะ45นี่45เดี๋ยวสิทำไมได้เยอะนะเดี๋ยวนะแป๊บนึง ได้45เนาะถ้าเราอยากได้44เราก็ปรับขึ้นให้มันได้44ปรับขึ้นปรับลงจนกว่าจะได้นะอันนี้45พอแล้วแหละ ทีนี้เรามาวาดคอนะคะ วาดคอ คอปาด คอปาดนะคะ คอปาดไม่กว้างนะคะเอาแบบแทบจะกลมเลยนะคะคอไม่กว้างนั้นเราเอาออกแค่จากตรงนี้ไปแค่ 3.5 เซนติเมตรก็พอนะคะ1 2 3 1 2 3 3 เซนก็พอ3 เซนนะคะ แล้วก็เอาลง2 เซนก็พอ นะคะคอไม่ลึก2 เซนถึง 2.5 แม่หม่องลงที่ 2.5 ทีนี้ว่า โค้งมา แบ่งครึ่งนะคะยกออกไปสัก มันเป็นคอปาดเนาะ มันจะกลมไม่ได้ มันจะปาดหน่อยนึงมันจะปาดหน่อยนึง โอ้ แบบนี้ เอาออกอีกเอาออกอีกเท่ากับ3 เซน ให้มันปาดนิดนึง 3.5 แล้วก็เอาตื้นขึ้น ตื้นขึ้น ตรงเนี้ย 1.5 พอ ให้มันได้ลูกปาดนิดๆนะเดี๋ยวแม่หม่อง คัดลอกดูก่อน ว่ามันได้ลูกสวยหรือเปล่า เอาขึ้นอีก <laughs> เอาขึ้นอีกเนาะ เราเล็งมันดูก่อนมันจะเป็นแบบคอปาดกลม เหมือนคอกลมห่างคอนั่นแหละแต่อันนี้มันแหลมไป เราก็ทำเป็นก้นกระทะนิดนึงอ่ะเดี๋ยวลองดูถ้าเกิดเอาเข้าอีกมันจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวลองดูรูปมันก่อน เอาเข้าอีก เป็นยังไง รูปคอเนี่ยสำคัญนะเพราะเราต้องทำให้มันสวยเพราะมันให้เป็นตัวเลขไม่ได้อะ แม่บอกเอาเข้าแล้วก็เอาขึ้นด้วยนะคะ เอาขึ้น1 เซนเลยนี่แค่นี้แล้วก็เอาเข้า เส้นนี้ไม่เอาแล้ว ก็จะได้เส้นใหม่ ได้คอที่ต้องการแล้วพอแล้ว พอแล้ว เสร็จแล้วให้อันนี้คอนี้ปิดไป1 เซนแล้วพอแล้วนะคะพอแล้วเราไม่ปิดเพิ่มอีกแล้วถ้าเกิดเรากลัวเย็บยืดเราก็ปิดไปอีกนิดเดียวแบบนี้ เนาะกันยืดเนาะแต่ไม่มองไงไม่มองเย็บไม่ค่อยยืดหรอกเอาแค่นี้แหละ ทีนี้มันจะมีแยกนะคะ มันจะมีแยกแบบนี้ มันจะมีแยกด้วย เดี๋ยวเรามาแยก ทีนี้ความยาวเสื้อนะคะ ความยาวเสื้อเราก็จะเอาที่10 เซนนะคะ ตรงนี้ ชิ้นหลังเราชิ้นหลัง ความยาว ที่จุดนี้นะคะ จุดนี้ <coughs> แล้วก็ หักลงนิดนึง แบบนี้นะคะ นี่คือชิ้นหลัง ทีนี้เรามาที่ชิ้นหน้าแล้วก็ ออกมานะ อันนี้เก็บไว้ทำซับในนะคะ นี่คือซับในนะ ซับใน ตัดสั้นเท่ากัน อันนี้เราเก็บไว้ทำซับในนะ ทีนี้เสื้อนี้มันจะยาวมาที่ แผ่นนี้นะคะ ความยาวสูงสุด มันจะ ประมาณ เลยสะโพกออกมานิดหน่อย นะ ความยาวก็จะอยู่ประมาณนี้ อันนี้นะ นี้เราก็ปิด โอเคแล้วปิดนะ ทีนี้เราก็แยกนะคะ แยกบาน แยกมาตามรูปนี้นะ แยกมาตามรูปนี้ แยกจากนมมานี่ แล้วก็จากนมอันนี้มานี่ แยกตรงนี้ แยกตรงนี้นะ เราก็แยกไปที่หัวนมนี่แหละ ข้างๆหัวนม มาที่เอวนะคะ ให้เราขยับมาจากเส้นเอวนิดหน่อย ตรงนี้ นี่นะ ที่เราจะล็อกนะคะ วัดลง 4 เซนติเมตร 1 2 3 4 นี้นะคะ แล้วเราก็ ตัดจีบ อันนี้หันเข้าหากันหันเข้าหากัน1นี่2อันนี้1 1แบบนี้นะคะ 2 3 4 1 2 3 4 5พอ แบบนี้นะคะ อันนี้แยกขึ้นไปตรงนี้อันนี้ก็แยกมาตรงนี้ ส่วนอันนี้แยกมาตรงนี้นะคะ แล้วก็อันนี้มาตรงนี้ แล้วก็อันนี้มาตรงนี้ นี่นะคะ อ่ะ3 อันพอแล้วแหละ พอแล้วกว้างแล้ว อันนี้เราก็แยกมานี้ นะ นี่เราก็ตัดออกได้เลย เราก็แยก นี้นะ อ่ะเสร็จแล้วอันนี้เราก็แยก จับมันคลายออกนะ คลายออก ดื้อเหรอ อันนี้นะอ่ะทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ อันนี้แยกมาแบบนี้นะอันนี้ปิดเข้าไป เห็นว่ามันหายไป2 เซนติเมตรอ่ะเราจดไว้ก่อน นี้นะคะ คราวนี้เรามา เอากระดาษมาเพิ่มเอากระดาษมาเสริม อันนี้จับมานี่ อันนี้ก็จับมานี่ อันนี้ก็จับมานี่ แบบนี้นะ อันนี้จับตึงๆแล้วเฉลี่ยกันนะ เฉลี่ย กัน เสร็จแล้วอันนี้ก็จับเฉลี่ย กับอันนี้ นะคะ จับเฉลี่ยกันนะ แนะนำว่านะคะให้จับบนหุ่นด้วย ไม่งั้นมันไม่สวยอ่ะ มันจะกองๆตรงนี้นะคะ ถึงเราจะแยกกระดาษแล้วเราก็ต้องจับบนหุ่นด้วยนะคะ อันนี้ผ้ามันก็จะเหลือความยาวอยู่ที่ประมาณ อันนี้เอาสิ้นส่วนนี้เราจะเอายาวที่ประมาณนี้ นี่นะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวมันก็จะจับ มานี่ จับไปนี่ จับไปนี่แล้วก็จับมานี่ ไปกระดาษจับยากเลยจับมานี่จับมานี่เนาะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวมันเป็นภาพก่อนค่อยว่ากันอันนี้เอาอันนี้ไปก่อน แล้วก็กิ้งล็อกตรงนี้กิ้งล็อกตรงนี้ล็อกตรงนี้ อันนี้คือซับในนะซับในตัดตรงๆมานี่ พอ ซับในก็ ตัวนี้ซับในทำให้พอดีตัวเย็บเข้าตัวพอดีเลยนะคะ ใช้ซับในตึงกับอันนี้ไว้ อันนี้ซับในไม่ต้องแยกบานเนาะเย็บเกล็ดตามนี้เลยปิดเกล็ดนี้ ปิดเกล็ด ปิดเกล็ดนี้แยกเกล็ดนี้ นะคะ ถ้าซับในผ้าหน้าแคบวางไม่พอเราก็ตัดตรงนี้หุบมันเข้ามาให้ตรงนี้อ้าออกแล้วก็เย็บเกล็ดเย็บเกล็ดอย่างนี้นะแต่อันนี้แม่หมอคิดว่าซับในน่าจะพอแหละเย็บอันนี้ทีเดียวเลยขี้เกียจเย็บหลายครั้ง ทีนี้คอหลัง คอหลังนะคะ วางเอาเส้นกรอบตรงกัน แล้วก็วาดโค้งคอมา นะอันนี้คอจะแหลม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 หน่อยมันเป็นคอปาดมันจะแหลมแหลมหน่อยเวลาเราเข้าเราก็เข้าให้มันเป็นมุมแหลมแบบนี้นะ โอเค อันนี้ใช้ตัดทั้งซับในแล้วก็ตัวนอกนะ ถ้าใครจะทำแบบไม่มีซับในอ่ะมันก็จะเหนียวคอหน่อยนะเพราะว่ามันไม่มีตัวอะไรดามมันต้องทำใจนะ ต้องปรับแพทเทิร์นเยอะ แล้วก็ต้องทำใจด้วยมันจะออกมาแบบว่า แต่อีกแนวหนึ่งอ่ะ มันจะไม่ดูแบบเนียบหรูหรานะ มันก็จะตามกรรมมัน ตัวเสร็จแล้วเรามาทำแขนนะคะวงแขน45นะ วงแขน45
วิธีทำแขนแยกเป็นคลิปถัดไปนะคะ คลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและกดไลค์กดแชร์นะคะ